สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังคะยินดีต้อนรับเข้าสู่ RMUTP Update ค่ะ มาอัปเดตเรื่องราวที่น่าสนใจที่เกิดขึ้นในรอบรั้วของราชมงคลพระนครของเราเช่นเดิมเลยนะคะ คุณผู้ฟังอยู่กับฝนนันทนาสีมาค่ะ ติดตามรับฟังกันได้ผ่านทาง YouTube ที่ RMUTP Live สำหรับวันนี้ก็เช่นเดิมเลยนะคะ เรายังคงมีข่าวสารกิจกรรมในรอบรั้วของราชมงคลพระนครนำมาฝากกันเหมือนเดิมเลยค่ะสำหรับข่าวแรกวันนี้ไปดูข่าวกันที่คณะเทคโนโลยีสื่อสารมวลชนค่ะ ที่มีการจัดกิจกรรมเตรียมความพร้อมนักศึกษาสู่การสมัครงาน รวมไปถึงโครงการประกวดโครงงานสหกิจศึกษาด้วยค่ะ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์วิชพรเทียบจัตุรัส คณบดีคณะเทคโนโลยีสื่อสารมวลชน เป็นประธานเปิดกิจกรรมการอบรมในหัวข้อ เทคนิคการเตรียมตัวนะคะ สมัครงานแล้วก็การสัมภาษณ์งานอย่างมืออาชีพการประกวดโครงงานสหกิจศึกษา และการนำเสนอผลงานสหกิจศึกษาค่ะ โครงการให้ความรู้และส่งเสริมด้านสหกิจศึกษาระยะที่หนึ่ง ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ หอประชุมดีฮอลล์ราชมงคลพระนครศูนย์เทเวศค่ะ สำหรับกิจกรรมการอบรมนะคะ ในหัวข้อเทคนิคการเตรียมตัวสมัครงาน และการสัมภาษณ์อย่างมืออาชีพค่ะ ทางคณะนะคะได้รับเกียรติจากดอกเตอร์สิกขเรศศิราการนักวิจัยและนักวิชาการอิสระ อาจารย์พิเศษด้านนิเทศศาสตร์สื่อสารมวลชน ซึ่งปัจจุบันนะคะท่านก็เป็นประธานอนุกรรมการวิชาการ และกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิด้านของเทคโนโลยีสารสนเทศ สภาวิชาชีพข่าววิทยุและโทรทัศน์ไทยสมัยที่ห้าค่ะ เทคนิคการสัมภาษณ์งานนะคะ การสมัครงาน และบุคลิกภาพที่ดีในการสัมภาษณ์งานให้กับนักศึกษาชั้นปีที่สี่ของคณะซึ่งสามารถนำไปปรับใช้ได้ในการสมัครงานในอนาคต เพราะว่าน้องๆชั้นปีที่สี่ก็เหลือแค่หนึ่งเทอมเท่านั้นนะคะ ก็จะสำเร็จการศึกษาแล้วก็ก้าวเข้าไปสู่ชีวิตของการทำงานแล้ว ซึ่งการที่เรารู้จักเทคนิคในการสัมภาษณ์ที่ดีนะคะ น้องๆก็จะเป็นคนที่มีบุคลิกภาพที่ดี แล้วก็เตรียมตัวเองให้ดีก่อนที่จะไปสัมภาษณ์งานค่ะ ซึ่งนอกจากการอบรมนะคะ ในเรื่องของการเตรียมตัวสมัครงาน แล้วก็การสัมภาษณ์งานอย่างมืออาชีพแล้วนะคะ ในช่วงนี้น้องๆก็ฝึกสหกิจศึกษาเสร็จไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วด้วย ทางคณะก็เลยมีการจัดประกวดโครงงานสหกิจศึกษา ห้า เรื่องด้วยกันค่ะ แล้วก็มีการให้คำแนะนำนะคะ เกี่ยวกับผลงาน โดยคณะกรรมการค่ะ ประกอบไปด้วยผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดอกเตอร์ณัฐตั้งปรีชาพานิช รองอธิการบดีของราชมงคลรัตนโกสินทร์ค่ะผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดอกเตอร์อภิญญพัฒน์กุศยารังสิต หัวหน้าสาขาวิชาเทคโนโลยีการโฆษณาและประชาสัมพันธ์ อาจารย์พงกฤษพละเลิศ หัวหน้าสาขาวิชามีเดียโปรดักชั่นเทคโนโลยี อาจารย์สุพินดาสุวรรณศรี หัวหน้าสาขาวิชาเทคโนโลยีมัลติมีเดีย ดอกเตอร์ภารวีศรีการ หัวหน้าสาขาวิชา Creative Media Technology ซึ่งผลการประกวดนะคะก็พบว่าผลงานที่ได้รับรางวัลชนะเลิศค่ะ ได้แก่เรื่องกระบวนการออกแบบสื่อตกแต่งโครงสร้างบูธ บริษัท Interdoc จำกัดค่ะ โดยนางสาวกิติการพรหมนีวัฒน์ค่ะ จากสาขาวิชาเทคโนโลยีมัลติมีเดีย รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งนะคะ ได้แก่สื่อมัลติมีเดียเพื่อ Winnet Games โดยนางสาวธมนวันหงยุพา สาขาวิชาเทคโนโลยีมัลติมีเดีย พร้อมได้รับรางวัลยอดนิยมหรือว่า Popular Vote ด้วยค่ะ รางวัลรองชนะเลิศอันดับสองค่ะ ได้แก่เรื่องกระบวนการผลิตงานกราฟิกสำหรับงาน เอส เอส ไอ Steel Construction Forum สองพันยี่สิบสี่ โดยนายนพดลพรีบัตร สาขาวิชาเทคโนโลยีมัลติมีเดีย และโครงงานที่เข้าร่วมประกวดอีกสองเรื่องนะคะ ได้แก่เรื่องการผลิตงานกราฟิก เรือพระราชพิธีเพื่อการประชาสัมพันธ์บนสื่อสังคมออนไลน์ โดยนางสาวทิพารัตน์ชมเด็ดค่ะ จากสาขาวิชามัลติมีเดีย และเรื่องลมเกษียณพัดมาร่ำลาใต้ซากุระ โดยนางสาวหัตถยารุ่งแจ้ง สาขาวิชาเทคโนโลยีมัลติมีเดียค่ะ นอกจากนี้นะคะก็ยังมีการนำเสนอผลงานสหกิจศึกษาของตัวแทนนักศึกษาจากทั้ง สี่ สาขาวิชาอีก เจ็ด เรื่องด้วยกันค่ะ ประกอบไปด้วยการตลาดอีคอมเมิร์ซผ่านฟีเจอร์ Shopee Video กรณีศึกษาบริษัท White Max Thailand จำกัดค่ะ โดยนางสาวสาริสานะคะ สาขาวิชาเทคโนโลยีการโฆษณาและประชาสัมพันธ์ มีหัวข้อเรื่องกระบวนการเขียนข่าวโหนกระแสออนไลน์ โดยนางสาวเปรมจิราสอนศรีค่ะ สาขาวิชา Creative Media Technology เรื่องกระบวนการขั้นตอนการออกแบบกราฟิกในการทำการตลาดของบริษัทบัสซี่บีจำกัดค่ะ โดยนางสาวปัณณธรภูลปาน สาขาวิชาเทคโนโลยีมัลติมีเดีย เรื่องการออกแบบและผลิตสื่อสำหรับงานโฆษณาและประชาสัมพันธ์ บริษัทลูกคิดดีจำกัด โดยนายสุภกรชัยพิมพ์ สาขาวิชาเทคโนโลยีมัลติมีเดีย เรื่องการผลิตเนื้อหาเพื่อเผยแพร่บนสื่อโซเชียลมีเดีย กรณีศึกษาบริษัทแม็กไทยจำกัด โดยนายสุภกรชัยพิมพ์ สาขาวิชา Creative Media Technology ค่ะ เรื่องบทบาทหน้าที่ผู้ควบคุมการผลิตรายการของบริษัทวิวไว้จำกัด โดยนางสาวภัทรนันท์จันลา สาขาวิชาเทคโนโลยีการโทรทัศน์และวิทยุกระจายเสียง และเรื่องการผลิตและพัฒนาเกม ทรี ดี และ ทู ดี บน วี อาร์ และเว็บไซต์ โดยใช้โปรแกรม Unity ของบริษัท The Real One จำกัด โดยนายอาทิเทพ อุปริมมากูลนะคะ จากสาขาวิชาเทคโนโลยีมัลติมีเดียนั่นเองค่ะ มาดูกันต่อที่ข่าวจากทางคณะวิศวกรรมศาสตร์ค่ะ ที่มีการจัดโครงการสัมมนาการประกันคุณภาพอาชีวศึกษา ระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพหรือปวช โดยมีผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์ณัฐพงษ์พันธุนาค่ะ คณบดีคณะวิศวกรรมศาสตร์เป็นประธานในการกล่าวเปิดโครงการ โดยมีวัตถุประสงค์นะคะเพื่อเป็นการเสริมสร้างความรู้ความเข้าใจแล้วก็หลักเกณฑ์ รวมไปถึงแนวปฏิบัติเกี่ยวกับการประกันคุณภาพภายใน ตามมาตรฐานการอาชีวศึกษาระดับปวชค่ะ เพื่อให้ทราบถึงมาตรฐานคุณภาพการอาชีวศึกษา รายละเอียดตัวบ่งชี้นะคะ วิธีการเก็บข้อมูลแล้วก็การจัดทำรายได้ และการประเมินผลการดำเนินงานประกันคุณภาพได้ถูกต้อง แล้วก็เป็นไปในทิศทางเดียวกัน โดยได้รับเกียรติจากผู้ช่วยศาสตราจารย์แก้วตาขาวเหลืองค่ะ และผู้ช่วยศาสตราจารย์พิเชษฐ์จิระประเสริฐวงศ์เป็นวิทยากรในการบรรยายอบรมนะคะ ซึ่งก็มีผู้เข้าร่วมอบรมนะคะ เป็นอาจารย์จากสายวิชาการ รวมไปถึงบุคลากรสายสนับสนุนที่ดูแลหลักสูตรระดับปวช ซึ่งโครงการนี้นะคะ ก็จัดขึ้นมาในระหว่างวันที่ หนึ่งถึงสอง พฤศจิกายน ที่ภัทราวานารีสอร์ทเขาใหญ่จังหวัดนครราชสีมาค่ะ และทั้งหมดนี้นะคะ ก็เป็นเรื่องราวข่าวสารกิจกรรมที่เกิดขึ้นในรอบรั้วของราชมงคลพระนครที่ฝนได้หยิบยกนำมาเล่าให้คุณผู้ฟังติดตามรับฟังกันในวันนี้ สามารถติดตามรับฟังรายการของเรากันได้นะคะ ผ่านทาง YouTube ที่ RMUTP Live วันนี้หมดเวลาแล้วต้องลากันไปก่อน สวัสดีค่ะ